ทำไมจะอคตินักหนาไม่อยากให้พี่มีแฟนได้ไงแต่ละคนอื่นจะได้
เอ้าก็พูดเรื่องจริงก็บอกแล้วผู้หญิงคนเนี้ยร้ายคบทีอ่ะสี่ห้าคน
โหทำเงี้ยอยากกับตัวเองดีตายอ่ะอยู่โรงเรียนอ่ะทำกิจกรรมอะไรไว้บ้างก็ไม่รู้
เฮ้ย
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
แฟนใครเนี่ย น่ารักจริงเนี่ยโอ้โห น่ารักจริง ป่านนี้นอนหรือยังนะทักแชทไปหาดีกว่า ทำอะไรอยู่เหรอที่รัก นอนยังที่รักคิดถึงนะ
เฮ้ยพี่ชิวมีแฟนแล้วบอ
แน่นอนพี่มันหล่อแล้ว
สวยปะไหนดูดิ
เฮ้ยไม่ว่างคุยกันอยู
ดูหน่อ่ย
ไม่ได้พี่คุยอยู่นะไม่เห็นแล้วไงเนี่ยแมวแมว
ดูหน่อย ไปบอกพี่ขิงดีกว่า
อุ้ยเสื้อตัวนี้สวยอ่ะ
พี่ขิงพี่ขิง พี่ชิวอะมีแฟนแล้ว
เฮ้ยจริงดิ
จริง
สวยไหม
ไม่รู้อ่ะหนูขอดูก็ไม่ให้ดูกำลังแชทบอกรักกันอยู่เลย
เฮ้ยไปปะไปดูกันดูดิจะสวยกับพี่ไหม
สวยตายอ่ะ ปะ
ยังไม่นอนอีกเหรอ กินข้าวหรือยัง
นี่ไงพี่ขิงกำลังบอกรักกันอยู่เลย
น่ารักจริง
พี่เชลมีแฟนแล้วเหรอไหนเอามาดูหน่อยดิจะสวยกว่าเขาไหม
อืมไม่ต้องดูหรอก
ไหนเอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อย
อุ้ยขิงเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเร็ว
ไหนไหนดูหน่อยอยู่ไหนอะ
เออเดี๋ยวพี่เปิดให้เอามาเร็วเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
เฮ้ยนี่มันรุ่นพี่ที่โรงเรียนนี่นา
พี่ขิงรู้จักด้วยเหรอ
โหรู้จักดิเขารู้จักกันทั้งโรงเรียนนั่นแหละ
เอ้าน้ำขิงรู้จักด้วยเหรอเนี่ยแฟนพี่น่ารักป่ะ
น่ารักมันก็น่ารักอยู่แหละแต่พี่ชิวรู้หรือเปล่าผู้หญิงคนเนี้ยร้ายมากเลยนะคบทีอ่ะสี่ห้าคนเลย
ขิงมั่วเปล่าก่อนเขาคบกับพี่เขาก็บอกอยู่ว่าไม่มีใครขิงอะอย่ามั่วว่ะ
พี่ชิวอ่ะมั่วแล้วเมื่อวานยังเห็นเดินจับมือกับผู้ชายอยู่เลยโสดเสิร์ชเลย
ขิงอย่าใส่ร้ายคนอื่นไป มานี่จะไปไหนก็ไป
อะไรเนี่ยคนอุตส่าห์หวังดีเฮ้ยจ้า เฮ้ยคนอุตส่าห์หวังดี
พี่ขิงพี่ขิงรู้จักเขาด้วยเหรอ
รู้จักดิคนเขารู้จักกันทั้งโรงเรียนวีรกรรมอ่ะอย่างเยอะเลยเวลาคบผู้ชายทีอ่ะคบสี่ห้าคนแล้วก็ชอบมาหลอกให้ผู้ชายซื้อของให้แล้วก็ทิ้ง
อ้าวอย่างนี้พี่ชิวก็โดนหลอกดิ
ก็ใช่ไงแต่พี่ไม่ยอมให้พี่ชิวโดนหลอกง่ายๆหรอกเดี๋ยวพี่จะไปคุย
ไอพี่ขิงไม่คุยอะใจเย็นๆนะอย่าทะเลาะกัน
เออไม่ทะเลาะหรอก
อย่าทะเลาะกันนะ จะทะเลาะกันไหมเนี่ย
เมื่อกี้น้องเค้าเห็นแล้วนะ บอกว่าน่ารักดี
พี่ชิวขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ
จะคุยอะไร ถ้าจะมาสาระคนอื่นอ่ะ ไม่ต้องพูดเลยรำคาญ
เอ้า คนอุตส่าห์หวังดีมาเตือนไม่ยอมรับฟังเลย เนี่ยนะความรักทำให้คนตาบอด คบกันได้ยังไงเนี่ย เมื่อคืนอ่ะพี่อ่ะไปคุยกับพี่ชิวมายังไม่ทันพูดอะไรเลยพี่ชิวก็โวยวายแล้วไม่ยอมรับฟังอะไรกันเลย
อ้าวทำไมพี่ชิวเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้ดิจะหลงอะไรนะกันนะกันหนาก็ไม่รู้แถมวันเนี้ยพี่เห็นผู้หญิงคนนั้นอ่ะเดินจับมือผู้ชายคนใหม่ด้วยแถมมีให้ดอกกุหลาบกันด้วย
เฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่ชิวก็โดนหลอกกันดิ ไม่ขิงไม่ขิงอะต้องไปเตือนสติพี่ชิวนะ
เออพี่ว่าจะไปคุยวันนี้อ่ะ
เออพี่ขิงคุยอะใจเย็นนะอย่าทะเลาะกัน
พี่จะพยายามแล้วกัน
อืม
สงสัยพี่ชิวยังไม่กลับมาแน่เลยยังไม่เห็นรองเท้าเลย เอองั้นเดี๋ยวพี่แบบน้ำก่อนนะร้อน
อืมหนูกะว่าก็จะไปอาบน้ำเหมือนกันแหละร้อนเหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้จะคุยให้รู้เรื่องเลย
ทำอะไรอยู่ เค้าถึงบ้านแล้วนะ เธอถึงรึยัง แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอกัน เดี๋ยวกลางคืนเค้าทักไปหาใหม่นะ เค้าเดินเข้าบ้านก่อน กำลังจะกินข้าว
พี่ขิงเอาเลย
พี่เชลขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ
จะคุยอะไรอ่ะ
เรื่องผู้หญิงคนนั้นอะ
ทำไม จะทำไมอีกอ่ะ
พี่เชลบอกตรงๆเลยนะอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นเถอะผู้หญิงคนนั้นอะร้ายนี่ที่บอกอะเพราะหวังดีนะไม่อยากให้ไปยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆ
ทำไม มันมีอะไรนักหนาไหนเล่ามาสิ คิดเองหรือเปล่า
วันนี้อ่ะเห็นผู้หญิงคนเนี้ยเดินจับมือกับผู้ชายคนใหม่แถมให้ดอกไม้กันด้วยเนี่ยคบได้ที่ไหน
ทำไม จะอคตินักหนา ไม่อยากให้พี่มีแฟนได้ไง แต่ละคนอื่นจะได้
เอ้าก็พูดเรื่องจริงก็บอกแล้วผู้หญิงคนเนี้ยร้ายคบทีอ่ะสี่ห้าคน
โหทำเงี้ยอยากกับตัวเองดีตายอ่ะอยู่โรงเรียนอ่ะทำกิจกรรมอะไรไว้บ้างก็ไม่รู้
เฮ้ย
พี่ชิวพี่ขิงใจเย็นๆคุยกันดีๆ
เนี่ยก็พูดดีแล้วที่พูดอ่ะก็ความจริงทั้งนั้นนี่อุตส่าห์เตือนยังจะมาว่าพี่อีกหน้ามืดตามัวไปหมดแล้วมั้งโดนทิ้งมาก็อย่ามาร้องไห้ให้เห็นแล้วกัน
ไม่เลิกกันหรอกเขารักกันดีจะตายต่อไปหน้าไม่ต้องยุ่งกับพี่เลยเรื่องใครเรื่องของมัน
เอออย่ามาร้องไห้ให้เห็นแล้วกัน
ไม่กินละหมดลม แม่คนกำลังอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียหมดเลยอะไรหนักก็ไม่รู้
พี่ขิงใจเย็น
ชีต้าก็ดูดิพี่เตือนดีๆแล้วฟังที่ไหนอ่ะ กินไปเลยพี่ไม่มีอารมณ์กินแล้ว
บรรยากาศเสียหมดเลย
ไม่จะอคติเองนะไม่อยากให้พี่มีแฟนได้ไงใส่รักคนอื่นอยู่ได้
เอ้าก็พูดเรื่องจริงก็บอกแล้วผู้หญิงคนเนี้ยร้ายคบทีอ่ะสี่ห้าคน
โหทำเงี้ยอยากกับตัวเองดีตายอ่ะอยู่โรงเรียนอ่ะทำกิจกรรมอะไรไว้บ้างก็ไม่รู้
เฮ้ย
คนอุตส่าห์หวังดี ไม่ยอมรับฟังเลย แถมมาว่าเราอีกพี่ชิวอ่ะนิสัยโคตรแย่เลย